โอ้รถไฟขบวนยาวเลยเรานั่งสุดท้ายเลยนะครับ
มีไดโนเสาร์ลูกไดโนเสาร์น่ารักดีนะ
ไหนลูก นี่ ของเล่นนะครับโอ้ยอะไรเนี่ยของมาตรงนี้
สีเดียวกันเลย
ได้อะไรนะ เฮ้ยเหมือนกันเลย เฮ้ย Jujom ขึ้นรถไฟเหรอครับ นี่นะครับ Jujom ขึ้นรถไฟ
เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะแม่ดูก่อน
นี่นะครับโอ้ ข้างนอกก็จะเป็นที่เล่นเด็กน้อย Jujom ขึ้นรถไฟอยู่ครับตอนนี้
พร้อมยัง
Jujom ชอบไหมครับ อ่าสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปทุกคนไปนั่งรถไฟกันครับ นี่นะครับโอ้รถไฟ ยาวเหยียดเลยตรงนี้เรานั่งอยู่ที่โบกี้สุดท้ายเลยนะครับ Jujom ขึ้นรถไฟครับ โอ้ ขึ้นรถไฟ รถไฟวิ่งอยู่ในห้างนะครับโอ้นี่ห้างอยู่เซ็นทรัลนะครับ นี่ โบกี้สุดท้ายเลย Jujom นะครับโอ้โห คนเต็มเลยครับ
อย่าไปเปิดนะลูก
นี่
อ่ะพอหรือยัง
โจมขึ้นรถไฟครั้งแรกครับ
ไม่เปิดประตูลูก
นี่ Jujom ขึ้นรถไฟครั้งแรกนะครับ
บ๊ายบาย
นี่นะ Jujom มานั่งรถไฟครับ Jujom ชอบไหมครับ นี่นั่งรถไฟอยู่ในห้างนะครับ นี่เรานั่งเป็นโบกี้สุดท้ายเลยนะครับ
จะหลับไหมเราจะหลับไปเลย จะหลับไปเลย มองดูที่มองดูดีไหม มีไดโนเสาร์ด้วย
นี่นะครับรถไฟ นี่รถรถไฟมาแล้ว โอ้รถไฟขบวนยาวเลยเรานั่งสุดท้ายเลยนะครับ
มีไดโนเสาร์ลูกไดโนเสาร์
ไหนลูก โอ้โหอันนี้อะไร โอ้อันนี้ไดโนเสาร์นะครับโอ้ยนี่ไง
เห็นไหมลูก
ไดโนเสาร์คอนไปไหนแล้วหัวไปไหนโอ้หัวอยู่ข้างบนครับ หัวไปโผล่อีกชั้นหนึ่งเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่ไงเราอยู่โบกี้สุดท้ายเลยครับรถไฟเนี่ย จมนั่งรถไฟครั้งแรกเลย Jujom มองอะไรลูก Jujom เจอเพื่อนๆเหรอครับ โอ้ Jujom เจอเพื่อนๆครับ นี่ Jujom นั่งรถไฟในห้างนะครับ ครั้งแรกเลย Jujom เจอเพื่อนๆด้วยครับ
ถ่ายรูปก่อน
Lulu, skip to my loo,
ชมนั่งรถไฟนะครับโคนครั้งแรกเลยนะครับ วันนี้นะครับ รถไฟอยู่ในห้างนะครับ ตอนนี้ Skip to my loo, my darling. คุณโจมเป็นไงครับ ชอบไหมครับ ชอบครับ อืม นั่งรถไฟอยู่ในห้างนะครับ
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar,
น่ารักดีนะ
นี่ ของเล่นนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ยของมาตรงนี้
สีเดียวกันเลย
ได้อะไรนะ เฮ้ย เหมือนกันเลย คุณผู้ชมมันคืออะไรครับ โอ้ของเล่นเหรอ เดี๋ยวเราไปแกะดูครับ